เขาหงัดแต่ได้ตอนนี้ได้ท่านผู้ชมต้องถ่าฟังน่าจะมืออื่นแล้วปล่อยเลยได้เนี่แล้วปุบปล่อยปรับได้เนี่ยอัดมือแรงอัดมือแรงมือแรงมิกแล้วมืออื่นถไทยปล่อยเลยโหจัดอ้าวเพลงอันนเด้เพลงแบบกระทันหันเด้โอ้นี่มันเป็นสีดัำซิงเกิลแรกของน้องชายแมนซิงเกิลแรกโอ้าวเพลงขอโทษเมียไว้สั้นขอโทษเมียอ้าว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 ถ่าฟังพร้อมกันนะท่านผู้ชมเนาะนี่เกินกล้อง วว้ว่าคันบ่ห่อร้านวิวนี่นะจะได้กคืนกับเมียเอาน้ําบ่เหลราบ่กอรเขาไปจะกอกจกเปกหนั่นเราบุ๊มบิมีรดเนาไปซื้อันนั้นเนาะแป๊บสี่เนาะสวัสดีครับผมแบค สวัสดีครับท่านผู้บิงคือวันนี้เป็นเมื่อทุกคนที่รอคอยนะท่านผู้ชมผมกำลังพาอ่าน้องชายไปอัดเพลงใหม,ม่มันเป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นในอ่าเพลงนั้นแต่งขึ้นในอ่าเมื่อ4ปีก่อนอเพลงนี้ผมแต่งในสมัย4ปีก่อนแต่งขอโทษอ่าดดลลี่ตอนนั้นผมอ่าทำผิดไปผมก็เลยขอโทษดดลลี่และเพลงนั้นมันก็เป็นเพลงที่แบบ มันติลิขสิทธิ์ผมเอาดนตรีเข้ามายอดวิวมันก็จะเกือบล้านแล้วแต่มันติลิขสิทธิ์ถ้าใครติดตามผมแต่เก่าๆก็น่าจะเคยฟังเพลงนี้แต่วันนี้ผมเอามาทําดนตรีใหม่มันน่าจะเข้ากับมันเพลงขอโทษขอโทษเมียผมก็เลยจะมาให้มันฮ้องให้มันฮ้องนะเพลงนี้ตรงท่าติดตามนะท่านผู้ชมว่ามันจะมวนสัมไดมันเป็นเพลงแบบสไตล์เก่าๆตอนนี้มันก็ซ้อมฮ้องได้แล้วบ่ได้แล้วเปล่เลย เป็นเพลงแรกในชะีวิตเนาะดีใจหลายเพื่นว่าถึงว่าสิปะเมียเสียใจกับสางมันว่าแต่นห้องเพลงดีใจหลายใส่ใส่ซื่อจะไหนในนักห้องเพลงนี่นะมีบอกสื้อที่อยากตั้งใส่ปกติ<ใ>น,นี่เขาจะมีซื้อได้นักห้องคืออ่าเจมก็ใส่ที่เจมยูนโนประกูดก็ใส่ GX2 นั่นนี่บ่มีบอกื่อที่อยากใส่นะยังค,ยงคืดยังคืดเ่ว่าใส่ใส่ยัง ยังขืดอยู่นะท่านผู้ชมหรือว่าใส่อะน,นะบอกอ่าน้อยปลาเมียเสือนะเอ็นเนะ <c oughs> อคีน AK, AK นะน้อยปลาเมียหลือดจังได <c oughs> เดี๋ยวสิ <c oughs> เดี๋ยวให้ทุกคนคอมเมนต์นนะท่านผู้ชมอยายไปอยากให้ใส่เสือจังไดในอ่านังห้องเนี่ยในน,น้ำนางห้อง,องเนี่ยมึงทำมันดังมากดีภายพักหนาเฮาวกระพุสิได้เขา่าแกงลูกเคยใส่มองด้วยจับน,นี้แกงลูกเคยใส่มองรวมกันเป็นอ่าแกงลูกเคยปลาเมียเฮ้ ตอนนีก้ก็กำลังไปอัดเพลงอยู่สตูดิโอลูกเคยใส่มองไงท่านผู้ชมเนาะอืมอันนี้ก็บพยายามสตูดินแหลยเนี่ยสตูดิโอลูกเคยใส่มองเดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศการอัดเพงลงอลไรก็ไปถ่ายสตูดิโอให้ทุกคนบึงเลยเนาะเดี๋ยวเจอกันอยู่สตูดนะิโอเนาะท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมก็มาฮอดอ่าสตูแล้วเนาะเขาได้อ่าอีกอย่างก็โปรดิวเซอรนะ์เนาะ ชีวายสือดังกับบิซื่อดังนะเพราะว่าเหตุเพลงให้แต่ละเพลงนี่หูชื่อว่าวิวบุขึ้นเลยเหตุบีดในไพกกับหูชื่อว่าวิววิวบุขึ้นเลยนะสังเกตเพลงเทศจะประซักแต่ละเพลงหูชื่อบวัดดบเกือบทุกเพลงมิกเพลงได้กับบุขนบีดได้กับบุขนเพลงจะเหตุนี่นะมันเป็นจังไหนเรื่องมันช่ขึ้นกับเพลงนี่บอสนาจะแมนอยู่เนาะตอนนี้ก็มาฮอดอ่าสตูดเคยสมองไงเนาะแก้มได้ในคันเพลงนี่บุขึ้นนี่แมน ออกเลยเจ้านี่ปุ๊บเลยเนาะออกเอาคนใหม่มาอัรแทนได้ปนี่ะไหนเ,เลยเนาะโอ้ลินกีตาร์แล้วนะตอนนี้ซ่อมก่อนมาสัน้นเพลงใหม่นี่ชิมอว่าจะคั้นแล้วมือแรงนี่ปล่อยเลยได้หนึ่งมือแรงนี่โอ้ปล่อยมือแรงเลยเอาคั้นแล้วมือแรงโอ้จังเอาเลยสนนะมือแรงเออมิกมือแรงสีไายมือ่อื่นนะไายลิลินนะปล่อยมือฮืออืมอะไรเกี่ยมเด้ไหม เขาไหมฮ่องกงเัรอเขาเขาดีเขาฮ่องอัดเหรอเขาไปเข้าไปเอาซีซ่าเปิดทางให้เนี่ยคืออัดตัวเถื่อนนี่ได้หนิโอ้พี่ลึกอันนี้เนาะบอหนาทีบอสอดทีใส่ฟังหูโอ้เปลี่ยนใหม่เลี๋ยวนาะปกติเอาอัดเพลงไปจนเสดเดิดเนาะคือคนล่าชุดนี่ก็ไปฟื้นอยู่อุบลพูไม่็อต ใช้ฟังฮูช<อ>็อตตอนนี้สนามุะเลยของเปาสังสันเนี่ยโอ้เปาสังสันมาบุญเอ,อื่อมเนาะเปาสังสันกับท่าแม่หน่อยมาอย่างนี้น,นะฮะโอ้บ่คือบิ๊กใหญ่เนาะบิ๊กใหญ่หดีหลายเออโอ้เขาหอ,ง,อง,งัดได้ตอนนี้ได้ทา่านผู้ชมต้องถ่าฟังหนาจะมืออื่นแล้วปล่อยเลยได้เนี่ยแล้วปูปล่อยปรับได้เนี่ยอัดมือแรงอัดมือแรงมือแรงมิกแล้วมืออื่นถ่ายปล่อยเลยโหจัด <c oughs> อ้าวเพลงอันนี้ดิเพลงแบบกระทันหันดิโอ้นี่มันสป็นชิดามซิงเกิลแรกของน้องชายวะบอสแมนซิงเกิลแรกโอ้าวเพลงขอโทษเมียไว้สั้นขอโทษเมียอ้าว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 ถ้าฟังอมกันนะถ้าไปชมเนาะนี่เครื่องกลไว้อ้าวส่อมส่องก่อนเนาะเพลงนี้จะได้แปดล้านแปดสิบแปดสี่วิวเนาะ ว่ะอประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะอืม่อยากให้ฟังหลายเพราะว่ามันเป็นเพลงที่กำลังมาแห่งในตอนนี้เพลงแจ้งเกิดบอกก็เพื่ออะไรนะเพื่อนน่ะคันเพลงนี้เลยนะอ่าหาแสนวิวนี่คันเมียมาของขึ้นดินนี่สิขึ้นยูวเพื่อนน่ะนล้านวิวขึ้นไปนี่ บอเห็นเลยบอกเมียเลยว่ะสันนี่มาสองเสมอนี่เมียยังบอกกลับมาตีกลับมาตีว่ะสันเห็นถ่ายคลิปได้ลืมรอขึ้นแน่ยน้อยหนึ่งนี่และนี่คันเพลงนี่ล้านวิวนี่น่าจะบอกเมียเลยนะนี่ต้องเบิ่งก่อนพึ้นวาเบิ่งก่อนผมไม่ใช่ล้านวิวบอต้องรุ่นพร้อมกันเนาะท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมคือตอนนี้กะเรียบร้อยเนาะการอัดเพลงไปจะไดนรู้สึกว่าตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นแน่นอยหนึ่งอัดเพลงขับอีท อันนี้เ o าอัดแบบอ r t ผมอัดแล้วเมื่อกี้นี่อืมผมอัดแล้วเมื่อกี้นี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเมื่ออื่นปล่อยเลยอืมต้องถ่ายติดตามเนาะแต่มาหู้ว่าปล่อยุมงใดแต่ว่าหู้แต่ว่าเมื่ออื่นปล่อยแท้แน่นอนถ่าย MV เองถ่ายแบบง,ง่ายๆนั่นนี่อืมมันเป็นเพลงที่แบบเกี่ยวกับอขอโทษเมียน,นั่นนี่นะเป็นเพลงที่่อยเขียนไว้แต่ด้วแล้วต้องถ่าฟังนะท่านผู้ชมมืออื่นเนาะอย่าลืมติดตามถ่าฟังเนาะเพลงใหม่ของน้องทราย ตอนนี้ก็อัดแล้วเรียบร้อยกำลังจะกลับบ้านอัดเพลงเรียบร้อยเดี๋ยวคลิปนี้เขาก็้จะจบไปเพียงจะมีอะไรบนนัดนี้การอัดเพลงเขาไปถ่ายให้เบิ่งร้ายนะเพลงไปจะได้เขาไปถ่ายให้เบิ่งเนาะมิแต่อยากให้ทุกคนถ่ายติดตามมืออื่นมิแต่มืออื่นนี่ถ่ายปล่อยแท้แน่นอนเนาะอย่าลืมเข้าไปฟังว่ามันจะเป็นยังไงไบ๊ายบๆแต่ผู้ชม